ไม่รู้ครับ
แมสที่เล่นง่ายเนี่ยคือแมสที่มันแบบว่ามันเป็นแบบ ไม่สูงอะแล้วเราเห็นอะเข้าใจปะ มันจะวนง่ายเว้ย
แมสคือพี่ช่วยขยายความคำว่าแมสก่อนผมกดใช่ไหม
mass แปลว่าไอ้นี่เนาะ mass เนี่ยมันจะแปลว่า
Muscle อะไร
เขาวงกตก็คือที่เอาไว้เราจุกอะที่มันมีไม้อะ
อ๋อ ที่แบบมีอ๋อเข้าใจแบบมีไม้แบบเยอะๆแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ปั่นยังเสร็จยังเสียง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่หวั่นกับพี่เลยอะมันโดนพี่หมุนอะมันบอกพอได้แล้วยังพอได้แล้วยัง
เหมือน
พอได้แล้วยังพี่แบงค์
เหมือนจะเวียนหัวดีอย่างนั้นอะ
2,000 years later.
บางคนบอกพี่แบงค์จู้เก่งจัง ไปดูในไลฟ์ได้น้องเปิดเลยน้องน้องออกเลยน้อง
อืม
เร็วๆ
ไปเดี๋ยวไป มันมาปะมันมาปะ
มาแล้ว
เฮ้ยแทงกันเฮ้ยเฮ้ยมันไม่สนมันไม่สน เปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
มันโดนพี่เดอะหมุนบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยเดอะสตีฟจ็อบบล็อกหน่อยเดอะสตีฟจ็อบสวยมาก
บล็อกแล้วบล็อกแล้ว อ่าเอา แล้วอีกคนนะอีกคนลงหลุมอะ
เดอะวุ้นแปลภาษา
มันเดือดทุกตัว translator อะพี่
ใช่ใช่
มันคือตัวไหนก่อนมันมีด้วยเหรอ
เดอะแปลวุ้นภาษาตรงไหน
เกือบกดไม่ได้อะเกือบแบบเพื่อนได้แมสแน่
แมดด็อก
แต่ผมมาปุ๊บผมบึ้มเครื่องเพื่อนไปทีนึงฮะ เฮ้ย มันตึกตึกมันตึกตึก
อยู่พี่อยู่พี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โอเคโอเค อยู่กับพี่แล้วพี่อยู่กับผมหรือเปล่า
พี่อยู่ตรงกลางพี่ตรงกลาง
โอ้โหผมก็กลางเลยเลย ได้เครื่องนี้ได้ละ
พี่ลงใต้ดินไงชิบหายแล้ว พาฆาตกรลงใต้ดินก็เหมือนพาไปกินไก่ใต้น้ำสกูบี้ดูบี้ดู
โอ้โห อะไรพามันฝังไว้ใต้ดินหินเนี่ย
ปล่อยน้องนายปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ย
ยืนมองหน้าด้วยออร่าจัดอะ
อ้าว
ออร่าวะออร่าวะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนดึงแล้วเพื่อนดึงแล้ว
แน่แน่มียืนรอมงรอไม้ไอ้นี่เล่นเป็นจัดอะ
แบบ
ดึงแล้วเนาะดึงแล้วเนาะ เอากันแล้วใช่ไหม
เฮ้ย ฮิวก่อนเพื่อนฮิวก่อนฮิวช่วยกันฮิวอุ้ยแผลฉีก
ไม่เป็นไรสบายสบายสบายอยู่พี่
อยู่กับพี่ใช่ไหม
ปล่อยแล้วนะมันไปหาน้องนายแล้วนะ
นะครับ
เออ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
โดดได้ยังไงครับน่ะไอ้นี่มัน Sendy ตัวตึงเลยนะกระโปรงผิวอะ
กระโปรงผิวแล้วล่าสุดไม่ใช่นะครับ
ใช่ไม่ใช่หรอแบบ
ไม่ใช่นะครับน้องนายน้อง
เหมือนไอ้นั่นอะเหมือนที่แบบเขาลอกกระทิงอะพี่แต่พี่มันแบบใช้กระโปรงไงใช้กระโปรงแบบล่อแบบ อืม
ใช่ใช่ใช่ เอ้ย
กระโปรงแดง เฮ้ย
พี่จะเอาสีขาวน้องนายโทษโทษ
พี่ เนี่ย
มาแล้วลูกผู้ชายพันด
อ๋อ กูใช่
ี
อ้าว
ไฟฉายหมดอดล้างตูดน้องนายเปิดประตูพี่หน่อยน้องชิบหายแล้วน้องนาย
ไม่ได้หิวเลย
นาย เปิดประตูให้หน่อย นายเปิดประตูให้หน่อย
ได้ละ
อ๋อไปเปิดประตูยัง
อุ้ย
เปิดให้เปิดให้เปิดให้อยู่
เปิดยังอ่ะ
<laughs> มันวิ่งไวแค่นี้
มองหน่อยมองหน่อย มองหน่อยมองหน่อยโอ้ย
เฮ้ยได้ทันทันทัน
สบาย
ไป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  <chuckles>
แล้วนายหิว
อ๋อประตู
รอ
หน่อยดิเอ้า
มันใกล้
เยอะจัด
เฮ้ยผมเข้ามาแล้วพี่ผมเข้ามาแล้ว
เฮ้ยอะไรอะ
<laughs>
มันพุ่งมาได้ไง
เฮ้ยทำไมรอดหมดอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ ลินทาโร่นี่
ต้องหมด
The Spirit ไงพี่ The Spirit
มา
ไปตามพี่นะ
ตัวนี้พี่บอกเลยว่าพี่จูโคตรโหด
เฮ้ยตัวนี้ ตัวนี้เก่งนะตัวนี้อะ
ไม่ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
ผมเคยโดนมันบูลลี่ด้วยผมเคยโดนมันบูลลี่ด้วยมันไม่ยอมฆ่ามันปล่อยผมปั่น มันเดินตามอะมันเดินจ้องเลยอะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<chuckles> ใครอะ
ตายวะ
เฮ้ย
แบงค์
คำนี้ไม่ควรออกมาจากพี่แบงค์นะ
ยัง ล้อเล่นล้อเล่นโอ้โหล้อเล่นนิดหน่อย
อื้นน่ะดิ
ล้อเล่นนิดนิดหน่อยหน่อย ใครจะไปตายง่ายๆขนาดนั้นใช่ไหมเฮ้ยตายจริงวะ
เฮ้ยไม่มีไม่มี
เฮ้ย
<laughs> พี่กำลังลากมาตรงรถไถ
เราปั่นเสร็จเดี๋ยวไปช่วย
อย่าล่อมานะ
ไม่มีล้อไม่มีล้อ
วงแตกนะ
ชิบหายแล้วพี่เดินผิด
เดินผิดชีวิตเปลี่ยนเอ้ยมันยังมันอยู่ไกลพี่มันอยู่ไกล
แบงค์อยู่ไหนวะ เริ่มเจอละ
อยู่กับพี่แมทเทพแมทเทพแต่ตัวนี้ไม่เป็นตัวนี้ไม่เป็น
ผมไปช่วย พี่หั วมันฟูจังอะพี่หัวมันแบบอย่างฟูอะ
หัวฟูกอฟูไงเฟเฟ่
เฮ้ยมัน warp ได้ด้วยมัน warp ได้ด้วย
เครื่องกลางล็อกนะพี่
อืมมันเอา perk ล็อกมาด้วย เฮ้ยผมวิ่งตาม killer เนี่ย killer เดี๋ยวจะโดนผมไล่นะ
ไปเจอโทรแก้มไฟกับพี่แบงค์
ได้เลยน้องชาย
พังเรื่องผมพังเลย
<laughs> แล้วต้องกลับไปปั่นได้พี่อยู่พี่ 8 วันอะ8 วัน 2 คืนอะ เผลอๆให้5 ดาวด้วยเนี่ย
ผมปั่นกับเพื่อนอยู่ปั่นกับเพื่อนอยู่ จุกไปนะจุกไป
ได้ครับ เอาหลง
<chuckles> ได้ค่ะ
ได้ครับเอามันไปไหนวะ
ยันเช้ายันเช้า มันไม่กล้าสู้กับพี่อะเดม
อยู่กับพี่อยู่กับพี่มันอยู่กับพี่ มันบอกว่าพี่แบงค์ทำไมจูเก่งจังมันบอกเงี้ย
มันกลัวมัน เฮ้ยอะไรหัวมันฟูฟูลอยเฮ้ยโอ้โห
หัวฟูน้องมันโดนไฟช็อตมันโดนไฟช็อต
อืม
มันโดนพี่ฉีกเป็นปีกไก่ ชิบหายพี่ตายว่ะน้อง
เล่นตัว
อย่าฉีกมาพี่อย่าฉีกมาพี่
เฮ้ย
ฉีกอยู่ฉีกอยู่ฉีกมั่วฉีกมั่วโอ้
เล่น เล่น The Spirit นี่ต้องซื้อ
โหโหโห
Warhammer Titan นะ
เออเนาะถึงกับสวยนะตะกี้เนาะ
พี่จู้อย่างนานเลยอ่ะ
พี่บอกแล้ว3 วัน 2 ชั่วโมง
3 วัน 2 คืน
แต่ว่าของจริง
3 วัน 2 คืนทำให้โลก้า
ขอโลก้า
ไปหาเครื่องล็อก
ไหวไหมไหวไหม
โอ้ยชิวชิว
พี่เครื่องนั้นผมได้ครึ่งแล้ว
สบายสบายอยู่พี่อยู่พี่
ปั่นต่อดิปั่นเฮ้ยเครื่องนี้ล็อก
เจอเครื่องหนึ่งเจอเครื่องหนึ่ง
อยู่กับพี่อยู่กับพี่โอ้
เครื่อง
ง่ายว่ะ เอาหลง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 เปาเหล่าปง
ผมปั่นอยู่ปั่นกับเพื่อนอยู่
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
พี่นาย
ปั่นกับพี่
สบายสบาย
ไปปั่น
พี่จินโซเดส
เครื่องไหนกันวะ
เอ็นกูชูเนี่ย
<laughs> ชื่อเทจัดอ่ะ ชื่อเหมือนคนเยอรมันอะเปล่าชื่อจีน
<laughs> ชาชูหรือเปล่ามีหมูชาชู เฮ้ยฮาโล
พี่พับไปก่อนนะหนึ่งไม้นะ
เอาเลยคนตัดไม้อะ
บีเวอร์เวอร์แบงค์กินไม้หมดแมปแล้วมั้ง
<laughs> ไม่มีครับ
ถ้าเขายื้อได้ก็ให้เขาใช้ไป
ใช้ได้ก็ใช้ไปเนาะ
เหลืออีกสองเครื่องพี่เหลืออีกสองเครื่องเหลืออีกสองเครื่อง
เฮ้ยเครื่องนี้ไม่มันติดนานแค่ไหนอะเฮ้ย
โอเคครับ ช่างปั่นไฟทีมนี้มันของจริงว่ะ
พูดไปยิ้มไปอย่างนั้นรู้สึกเหมือนแบบไม้จะหล่นเรื่อยๆเลยว่ะ
คืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่พี่แบงค์นี่ว่า
ใช่พี่อยู่แม
อ้าวปั่นตรงนี้เลย
ทเทพแมทเทพ
อ้าวแล้วผมปั่นอยู่เนี่ยพี่มันไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น สายตามันจ้องอยู่ที่พี่
โดนขาวเลย
มันเฟดปะ
ไม่เห็นหรอก
ปับพี่โดดมาหาน้องนายพี่มาเล่นมาเล็กชั่วคราว
มันเห็นเปล่าวะ
ปั่นแล้วมั้งนะพี่
เพื่อนช่วยปั่นอยู่เลย
อยู่กับพี่อยู่พี่ไม่เห็นพี่ละไม่เห็นพี่ละ มันบอกว่าของอร่อยที่สุดก็คือ
โอ้อยู่อย่างไกลอะได้แน่เครื่องเนี้ย
แบงค์มันไปแล้วพี่แบงค์
เรา หาประตูเลย
โอเคโอเค มาเล็ดทานตะวัน มันบอกว่าของอร่อยที่สุดคือทานทานตะวันนะครับ
ประตูทางโน้นประตูทางโน้นหนึ่ง
มีฟงมีเฟดโดด
โดดเสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
เฮ้ยตัวนี้พี่ของจริงแต่โอ้โห ออกเลยน้องๆ
เนี่ย
มันมาแล้วนะ มาทีตรงนี้ได้ไหมเอ้ยฮิวเลยฮิวเลยน้องเฮ้ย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 อย่าบล็อกพี่น้อง
เอาผมล็อกได้อะ
นั่นคือคนแรกเลยอ่ะ
บล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อยบล็อกหน่อย
<laughs> เออมันไม่เอา
นายฮิวหน่อยน้องนายแกบล็อก
ไม่มา
ไม่มา ไม่มา
แล้วตอนวันไหนไม่รู้ว่าเที่ยงคืนตีหนึ่ง
พี่พี่แบงค์สลับสวิชเฮ้ยกระโดดไม่ได้เหรอ
บล็อกให้บล็อกให้
เที่ยงคืนตีหนึ่งพี่ดูอะไร
ไป
ไม่ใช่น้องกระโดดมาได้
น้องนาย
น้องนายระวัง
อ้าวสวยมากพี่สวยมาก
อุ้ย พี่โคตรโหดเหรอจริงปะ น้องนายเองจะมาจู้กับพี่เหรอ
ทำไมเองเล่นไป ตอนตีหนึ่งตีสองอะ พักผ่อน
น้องนายเล่นวาโลเช้าอ่ะเอาจริงปะ
ไม่ใช่ตอนตีหนึ่งตีสองกูก็ไปดูเล่น Roblox เอ้ยเล่นไหมครับ
อ่ะเหรอ
อ๋อ
ไปปั่นเลยเพื่อนๆมันอยู่กับเรามันอยู่กับเรา
ตอน ตอนแรกเล่นวาโลอะ แต่พักไปมาครับ
เฮ้ยโดนไอ้
ไอ้นี่ที่ฮิวกูคือใครวะน้องนายหรือน้องฮัลโหลอะไร
ไม่ใช่ผมว่าผมปั่นอยู่
น้องฮัลโหลอะ
แล้วปั่นพังด้วย แบบถ้าตอนไหนแบบเห็นผมอยู่แบบตีหนึ่งตีสองเนี่ยแสดงว่าผมตื่นเที่ยงคืนนะ
สบายทั้งคืนทั้งคืนเที่ยงคืนอะ
อ่ะพี่แบงค์ไปเลยพี่แบงค์ไปเลย
ไปไหนอะ
<chuckles> มันไม่เห็นด้วย
เออไอ้แบงค์มันมีเนี่ยมันมี perk นี้มาสนใจกูซื้อมาละ
เปิดวางระเบิดแล้วนะ
มันไม่เห็นผมด้วยอะแบบ
เออของจิวอ่ะซื้อมาละ รู้ได้ไงวะน่ะ
เดี๋ยวพี่เสร็จละเสร็จละ
ไม่เปิดดูมา อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผมอ้าว
แต่มันไม่ค่อยเก่ง ไม่เก่งเลยแบงค์ไม่น่า
เอาละถ้าผมปั่นต่อไง
ซื้อมาเลยอะ
วางระเบิดแล้วนะ
ถ้าผมปั่นต่อไง
เออไม่ค่อยเก่งเลยต้องนั่งปั่น
สายปั่นเหรอ
ใช่
สายป่านหรือเปล่าสายป่านแบบไหนอะ
อยู่กับเราอยู่กับเราอยู่กับเรา อะไรอะ
โอ้โหนิดเดียวจะขาวแล้วนะมันไม่ขาวให้อ่ะ มีแบบ perk ที่เพิ่มหลอดขาวไว้พี่
เหมือนทางตันเลยฮะ ได้ทั้งวันอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผมเหมือนไม่ทันนะเนี่ยเหมือนไม่ทันนะ พับไปก่อนพับไปก่อนอยู่กับผม
อย่างอยู่ชั้นล่างเหรอ มี perk ไอ้นี่ไหมพี่
อยู่กับผมอยู่กับผมทั้งวันทั้งคืนอ๋อ
มี perk เพิ่ม skill check ไหมพี่
มี perk ของนี่ไงวีไง
ของฆาตกรเหรอ
ไม่ของตัวพี่น่ะ
ของคน ใช่เหรอ อยากได้อะอยากกดรัวๆมันสนุกอะ
แต่มันต้องเห็นคลิปหน่อยพี่ปะ
เนี่ยมา
น้องนายรอเปิดประตูน้อง
ไม่เหมือนพี่
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเหรอ
ยัง
เอาแล้วไม่บอกกูก็เลยลากมากูอ่ะโอเคไอ้ตัวต่อไปก็
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน
เอามันไม่เอาผมมันไม่เอาผม
ประตูฝั่งนู้นเสร็จยังอ่ะ
ใกล้เสร็จแล้ว
ไปประตูฝั่งนู้นกันดีกว่ามั้ง เหมือนที่จะไม่ปลอดภัยเลยเนาะ มันตามผมมันตามผมปะมันตามผมมันตามผมมันตามผม
ไปเลยเดี๋ยวผมเปิด ผมเปิด เดี๋ยวผม
มันตามพี่มันตามพี่มันตามพี่
ให้ผมเปิดสุดเลยวะเปิดสุดเลยวะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอ้าน้องฮัลโหลเปิดทำไมเนี่ย
<chuckles>
ชิบห้าแล้ว
โอเค ให้ผมเปิดสุดแล้ว
นี่น้องฮัลโหลหรือน้องนายวะคือ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ไปเปลี่ยนชุดดีกว่าปะ
พี่แบงค์มาผมเปิดให้ผมเปิดให้
พี่สบายมากพี่สบายมากพี่โอเคโอเค
พี่แบงค์มาครบแล้วเปิดแล้วพี่เปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
พี่สบายมากพี่สบายมากถ้ามันไม่มีโนวันคือพี่รอดแน่นอน
อ่ะน้อง
มา
โอ้ยยิงไม่โดนเดี๋ยวบอกแล้วอิม
เอางี้ เองช่วยฮิวพี่แบบเบาๆมือนะเพราะเองรักพี่ใช่ไหม
น้องนายออกเลยเหรอ
ผมปั่นต่อเลย
โหเชื่อยากว่ะ โหน้องนายมาช่วยพี่หน่อยน้องน้องนายขอกำลังเสริมมันเจอพี่ว่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่
พี่แบงค์พี่จูเป็นแล้วพี่ไม่มาเล่นวะ
คนจูเขาไม่อยากจูเลยเขาแบบ
ขอโทษ เปล่าพี่
เก่งแต่ไม่เปิดเผยไง
เปล่าน้อง อุ้ยพี่
มาผม
พี่หนู
หมุน
ช่วยให้แล้ว
จะเฟดออกนะเนี่ย
แป๊บนึงแม่เอาจริงเอาจริง
คิวก่อนปะคิวคิวไหนดิมา
แป๊บนึงแม่
เฮ้ยคิวไปสองจริง
แม่ยังเมมอยู่เลยเพิ่ง
โอ้พี่หนนโดนละ
พี่คุณเฟดออกนะเนี่ย
ฮึบ
กูรอดพอดี
รอดพอดีอะไร โดนแล้วไม่เหรอ
โดนแล้วดิเฮียก็นึกว่ากูจะไปกูนึกว่ากูจะได้เป็นคนดูละ
อยู่บนรถบัส โอ้ยมันอันนี้เล่นไม่เป็นเวสกี้คนนี้เล่นไม่เป็น <laughs> 80,000 ชั่วโมง
โอ้โหแล้วไม่อุ้ยเอ้ยมันมา
ไปไหนวะ อยู่พี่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  อยู่พี่
แล้วพี่จูมาทางนี้ทำไม
พี่ขอโทษแต่ว่าพี่จำเป็น
มันไม่จำเป็น
ไม้หมดว่ะตรงเนี้ยชิบหายแล้ว
พี่ โอ้โหแล้วพี่หนุนผมฮิวให้แล้วไม่
พับเลยพับเลยมันเห็นพี่ไงมันเห็นพี่มันเห็นพี่ขนุน มา
มันเกมมันอันหลอกอันหลอกมันอ่ะ
<laughs> ตลกตลก เวสกี้มีตลก
พี่นายฮิวให้หน่อย
โอ้ย
อย่าลงมา
ไหนไหนอยู่ไหนอะพี่แบงค์ไม่ช่วย
อย่าลงมาใต้ดินนะโอ้ข้าสงสาร
พี่นายอยู่ไหนวะ
ผมปั่นอยู่อะเด็
อย่าลงมานะอย่าลง
พี่อยู่ไหมไอชีไหมไอชี ชิบหายแล้วหลงไฟ อุ้ยเดาถูกโชคดีไป
มันอยู่กับพี่แบงค์วะอยู่กับพี่แบงค์วะ
เดี๋ยวพี่3 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
ถ้าคนใช่อีกสองคนนั้นโดนนี่คือตายเลยดิเราต้องโดนด้วยนะ
ยังน้องนายยัง
แต่ผมปั่นอย่างเดียวเลยดิไม่เคยสู้กับฆาตกรเลยนะ
มาเล่นไม้หน่อยมาเล่นไม้หน่อย
เอามาตัดไม้อะ
มีวน เป็นชั่วโมงครับอย่างงี้จริงจัง
วิ่งเข้าบ้านไปแล้วสองคน
พี่
พี่แบงค์
น้องนายเห็นหน่อยดิ
ฆาตกรวะ
เฮ้ยมันมาหาพี่น้องนาย
ฆาตกรวะ
เฮ้ย
ไปพี่แบงค์ไป
พี่สบายมากน้องนายไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องนาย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 
ผมจะให้มันมาที่ผมแทนนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค ขอบใจมากขอบใจมาก
มันไม่มาเลย
เอ็งไป
ให้เขาปั่นไป เนี่ยคนละสองอันอะ โอ้ย
สบายมากสบายมาก
เกมอยากเป็นตัวจุ๊กไปไปมากลายเป็นนักวิศวะแล้วอ่ะ
เฮ้ยตายเฮ้ยแย่งกูโดดด้วย
ฮัลโหลครับใช่ครับโอ้มีคนเล่นไม้บ้านเล็กแล้วครับใช่ครับ
ผมจำเป็น
เฮ้ยผมอยู่หลังฆาตกรเลย
เกมตัวเดียวของเรา
กับเชฟ
ผมอยู่ติด
กดออกเกมได้แบงค์มายืนนิ่งกดออกเกมไหมแบงค์มายืนนิ่งกดออกเกม
ฆาตกร
โอ้โห
ออกเกมเลยอ่ะ
ออกเกม
จู๊จนออกเกมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เราขอบใจมาก
เว้ย